ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอแต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
ดิฉันได้รับมอบหมายให้มาเป็นพิธีกรในงานถวายพระพรของเด็กประถมวัย คุณครูจุฑาการโพสินชัยจะนำทุกท่านเข้ารับชม เด็กๆอนุบาลสามในการถวายพระพรด้วยคำกลอนของเด็กปฐมวัย การเทิดพระคุณพ่อด้วยคำกลอนและเรียงความที่เกี่ยวกับคุณพ่อ ขอเชิญทุกท่าน ปรบมือต้อนรับเด็กชายธีรยศเกษมสถิตวงศ์ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีระยศกับเสียงสถิตวงศ์ครับ อยู่ชั้นอนุบาลสามครับ วันนี้ผมจะมาท่องบทกลอน ถวายพระพรนะครับ ห้าธันวาวัน ชาติและวันพ่อ เรานั้นหนอนึกถึงพ่อ กว่าสิ่งไหน เรายังรักคิดถึงพ่อสุดอาลัย พ่อจากไปสุดหัวใจมิลืมเลือน สวัสดีค่ะ
และลำดับต่อไปขอเชิญพบกับเด็กหญิงสรันพรจำปาพรหมในบทกลอน ที่บอกเราว่ารักคุณพ่อมากแค่ไหนขอเชิญรับฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรันพรจำปาพรม ชื่อชื่อไอบทกรวันพ่อค่ะ พ่อแม่มีแต่ให้ไม่คิดรับ ท่านให้ทรัพย์ให้วิชา ให้อาหาร ให้ชีวิต ให้ความคิด ให้วิญญาณ สุดประมาณจะนับได้มากมายจริง ลูกจะเพียรตั้งหน้าหาความรู้ เพื่อเชิดชูวงศกุลหนุนศักดิ์ศรี จะมานะประพฤติยึดความดี ให้สมที่พ่อแม่หวังตั้งใจเอ่ยสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆเสียงปรบมือนะคะและลำดับต่อไป จะได้พบกับเด็กหญิงอรินพรรพัฒน์กิติกุลในการเล่าเรื่อง ความรักระหว่างพ่อกับลูกว่าน่าประทับใจอย่างไรถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับเด็กหญิงอรินพรรพัฒน์กิติกุลเลยค่ะ
หนู เด็กหญิงอรินพร รพัฒน์กิติกุลค่ะอยู่อนุบาลสามค่ะหนูจะมาเล่าเรื่องพ่อของหนูค่ะพ่อหนูเป็นคนใจดีมากค่ะ หล่อมากค่ะ มีหนวดด้วยค่ะอบอุ่นมากค่ะ หนูหอมพ่อกอดพ่อทุกคืน หอมพ่อทุกคืน พ่อต้องเหนื่อยไปทำงานเพื่อหนูหนูสงสารพ่อจังหนูรักพ่อหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เพื่อให้พ่อชื่นใจ และหายเหนื่อยไวๆวันพ่อปีนี้หนูจะซื้อต้นไม้ให้พ่อ เพราะพ่อหนูชอบต้นไม้มากค่ะ
และก็จบลงไปกับคุณพ่อที่รูปหล่อและแสนจะอบอุ่นนะคะ ลำดับต่อไปเป็นลูกชายสุดที่รักของคุณหมอ และแล้วเราก็จะได้มาพบกับเด็กชายธามมาสนากับความรักที่มีต่อพ่อเป็นอย่างไรคะขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาพบกับเอ้ยพบกับเด็กชายธรรมสง่าผมชื่อเด็กชายธรรมสง่าอนุบาลสามเลขที่สามครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพ่อของผมครับ พ่อของผมรักครอบครัว พ่อของผมรักผม พ่อของผมชอบเล่นหุ่นยนต์กับผม พ่อของผม ชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง พ่อของผมสอนให้ ผมท่องสูตรคูณเก่งๆพ่อของผมสอนให้ ผมเป็นเด็กดี มีน้ำใจช่วยคนอื่นถือของครับ สุดท้ายพ่อของผมเป็นฮีโร่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นยังไงคะฮีโร่ที่เรารักเดี๋ยวไปพบกับฮีโร่ตอนเย็นก็จะได้รางวัลนั่นแน่นอนค่ะและลำดับต่อไปคุณพ่อของเด็กหญิงเจนเนตรกองเจริญจะเป็นเช่นไรขอเสียงปรบมือแล้วก็พร้อมที่จะบอกว่าคุณพ่อของเราเก่งแค่ไหนใช่ไหมคะค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็ก เนตรตรงเจริญค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องพ่อของหนูค่ะ พ่อของหนูเป็นคนเก่ง เป็นคนท่องได้ทุกอย่าง พ่อพาหนูไปทะเลไปกางเต็นท์พ่อคอยสอนให้หนูเป็นเด็กดี หนูรักพ่อ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
สัญญาแค่นี้ใช่ไหมคะ มีสัญญามากกว่านี้ไหมคะ มีมีว่าอย่างไรคะ หนูจะไม่ซนหนูจะ อะไรคะหนูจะรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับเด็กหญิง โอ้โหนะคะ มีคุณพ่อมาให้กำลังใจด้วย เด็กหญิงอะไรช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญธริกานิยม อยู่ชั้นอนุบาลสามเลขที่เจ็ดค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องเรียงความวันพ่อค่ะ พ่อของหนูทำงานเก่งเป็นทหาร พ่อของหนูเป็นผู้นำ พ่อของหนูสอนให้หนูเป็นคนเก่งเป็นคนดี พ่อของหนูสอนให้หนูมีระเบียบวินัย พ่อของหนูสอนให้หนู รู้จักแก้ปัญหา รู้จักเพียงพอ หนูรักพ่อค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับความรู้สึกในใจระหว่างคุณพ่อและคุณลูกนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะที่เด็กอนุบาลปฐมวัยในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง สอง และสามได้ทำในครั้งนี้ ก็ขอมอบให้ด้วยความจริงใจกับท่านผู้ปกครองที่รับชมทางบ้านและเด็กๆทุกคนนะคะขอให้วันนี้ทุกๆท่านและในวันหยุดสุดสัปดาห์จงมีความสุขกับครอบครัวตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรานะคะก็ได้รับฟังเด็กๆชั้นอนุบาลสามนะคะเรียงความแล้วก็ท่องกลอนวันพ่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปรับฟังความรู้สึกของเด็กๆชั้นอนุบาลสองแล้วก็ชั้นอนุบาลหนึ่งกันบ้างค่ะเริ่มจากพี่อนุบาลสองก่อนน้องไข่มุกเชิญเลยค่ะ น้องไข่มุกคะอ่ะเดี๋ยวหันหน้าทางนี้นะคะน้องไข่มุกอยากบอกอะไรกับคุณพ่อคะ
คุณพ่อเคยพาหนูไปทะเลไปหาป้าอ้วนค่ะ แล้วแล้วพ่อก็เคยพาหนูไปหายายค่ะ รักคุณพ่อค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปน้องแบมค่ะลูกน้องแบมนะคะน้องแบมเล็กของเราอ่ะมาค่ะอยากบอกอะไรคุณพ่อคะวันนี้สักหนึ่งประโยคค่ะ
พ่อหนูพาไปที่โรงแรมแล้วพ่อหนูก็รักหนูมากค่ะ รักค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องปิ๊งมาเลยลูกน้องปิ๊งมาเลยค่ะอ่ะพี่อสองของเรานะคะอ่า
พ่อหนูรักหนูมากค่ะ แล้วก็พาไปเที่ยวทะเล หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ค่ะอ่ะต่อไปพี่แบมนะคะพี่แบมของเรานะคะอ่ะมาเลยค่ะพี่แบม อ่าพี่แบมคะขอหนึ่งประโยคให้กับคุณพ่อค่ะอยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อค่ะ และหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
เก่งมากค่ะเอาน้องขุนพลครับมา อ่าสุดหล่อของเรานะครับน้องขุนพลครับอยากบอกอะไรกับคุณพ่อครับลูกมาเลยครับ อ่า บอกคุณพ่อผ่านกล้องทางนี้เลยนะครับ
หนูรักพ่อครับ พ่อเคยพาหนูไปทะเลครับ แล้วหนูไป ว่ายน้ำในทะเล หนูไปเล่นกับป๊าป๊าครับ หนูรักป๊าป๊าครับ
อ่าเก่งมากค่ะรักป๊าป๊าเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะอ่าน้องปูเป้ค่ะลูกมา น้องปูเป้นะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวเรียงต่อกันมาเลยนะคะอ่าน้องปูเป้อยากบอกอะไรคุณพ่อคะลูก
พ่อหนูปะพาหนูไปทะเลค่ะ พาหนูไปว่ายน้ำทะเลค่ะ รัก เป็นค่ะ
อ่าจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อนะคะน้องกู๊ดมาเลยลูกอ่าน้องกู๊ด น้องกู๊ดนะคะเดี๋ยวอสองเราจะปิดท้ายด้วยน้องปังปอนนะคะอ่าโอ้โหดารารับเชิญเข้ามาแล้วน้องนาดาเดี๋ยวต่อคิวอ่ะน้องนาดาก่อนก็ได้กู๊ดกู๊ดวิ่งไปรอกู๊ดวิ่งรอตรงนี้นาดาอยากบอก
ชื่อตาตาคุณพ่อ คุณพ่อค่อยเรียนตอบสลัดเย็นคุณพ่อไปทำมันทำงานต้องดูเฉยๆรักคุณพ่อครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องนาดาอ่ะน้องกู๊ดเข้ามาเลยลูกอ่ะน้อง อีกหนึ่งเด็กชายของเรานะคะอ่ะอยากบอกคุณพ่อผ่านกล้องลูก
ไม่รู้ค่ะ นะคะ
คุณพ่อมาส่งใช่ไหมคะเมื่อเช้า
ใช
กลั่บไปจะเป็นเด็กดีไหมคะ
เป็นค่ะ
อ่ากลับไปจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อเพราะคุณพ่อมาส่งค่ะอ่ะเดี๋ยวไปยื่นไมค์ให้น้องปังปอนค่ะมาเลยลูกป่ะน้องกู๊ดบอกว่าคุณพ่อมาส่งเมื่อเช้ากลับไปก็จะเป็นเด็กดีเหมือนเดิมนะคะอ่ะน้องปังปอนค่ะยืนหันหน้าอ่ะบอกคุณพ่อสิคะอยากบอกอะไรกับคุณพ่อคะ
พ่อเคยพาหนูไปทะเล พ่อว่ายน้ำกับหนู หนู
คุณพ่อไหม
รักค่ะ ถ้ากลับไปหนูจะรักพ่อค่ะ
อ่าเด็กอนุบาลสองชอบไปเที่ยวทะเลนะคะอ่าต่อไปค่ะน้องอนุบาลหนึ่งค่ะน้องเอิญมาเลยลูกอ่าตัวเล็กตัวน้อยของเรานะคะน้องเอิญนะคะอ่ามาเลยลูกมายืนข้างๆครูค่ะ น้องอนุบาลหนึ่งค่ะอยากบอกอะไรคุณพ่อคะลูกอยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
หนูรักพ่อ
หนูรักพ่อจะเป็นเด็กดีไหมคะ ไปเขาใหญ่ไหมลูก จะพาจะให้คุณพ่อพาไปเขาใหญ่นะคะหนูรักพ่อแล้วก็จะเป็นเด็กดีของคุณพ่ออ่ะต่อไปพี่โอมของเรานะคะมาเลยลูกพี่โอมครับอยากบอกอะไรคุณพ่อครับ
รักพ่อครับ
อ่าน่ารักมากเลยค่ะโอมรักพ่ออ่ะต่อไปเฮียโน้ตค่ะเฮียโน้ตมาเลยลูกอ่ารักป๊าป๊าไม่มาบอกรักป๊าป๊าหน่อยครับ
รักป๊าป๊า รักป๊าป๊า
รักป๊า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 อยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนครับ
ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้
ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊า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  ป๊าป๊า
อันนี้บอกรักป๊าป๊าเป็นทำนองนะคะป๊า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 รักป๊าป๊าไหมครับ
รักป๊าป๊า
รักป๊าป๊าครับเก่งมากอ่าต่อไปค่ะน้องบุ๊กมาเลยลูกมา อ่าน้องบุ๊กนะครับ น้องโน้ตรักป๊าป๊าเป็นทำนองไปแล้วอ่าน้องบุ๊กบอกรักป๊าป๊าแบบไหนครับอ่ารักป๊าป๊า อยากบอกอะไรคุณพ่อคะลูก รักพ่อรักคุณพ่อไหมครับ
รักครับ
รักคุณพ่อครับเป็นเด็กดีไหมครับ
เป็นดีครับ
อ่าจะรักคุณพ่อแล้วก็จะเป็นเด็กดีนะคะอ่าต่อไปค่ะลูกมาน้องขุนเขาค่ะน้องขุนเขามาเลยลูกนะ สุดหล่อของเราอีกหนึ่งคนอ่าน้องคุณน้องขุนเขา
มันไม่เป็นเด็กดีครับ มันเป็นเด็กดีครับ
จะเป็นเด็กดีรักคุณพ่อ
รักครับ
อ่าจะเป็นเด็กดีแล้วก็รักคุณพ่อเก่งมากอ่ะน้องทอไหมค่ะน้องทอไหมค่ะอ้าวโอ้โหวันนี้ชุดสวยที่สุดอ่ะน้องทอไหมอยากบอกอะไรคุณพ่อคะ
พ่อรักคุณแม่
อะไรนะคะ
หนูรักคุณแม่
อ่า รักคุณพ่ออยากบอกอยากบอกรักคุณพ่อไหม
หนูรักคุณแม่
อ๋อรักคุณแม่แล้วก็รักคุณพ่อด้วยนะคะอ่าลูกเก่งมากค่ะมาเลยค่ะน้องกัปตันมาเลยลูก โอเคน้องกัปตันมาแล้วครับโอ้โหแข็งแรงมาเลยนะคะอ่ะอยากบอกอะไรคุณพ่อคะลูก
พ่อกับตา พ่อกับแม่
อ่าน้องกัปตันรักพ่อกับแม่นะคะเขินนิดหน่อยนะคะอ่ะมาเลยค่ะปิดท้ายนะคะสาวน้อยน้องสแตมนะคะอ่ะหันหน้าไปหาอยากบอกอะไรคุณพ่อคะลูก อยากบอกอะไรคุณพ่อคะ รักคุณพ่อไหมคะ หนูรักคุณพ่อ หนูรักคุณพ่อจะเป็นเด็กดีไหมคะ อ่า หนูรักคุณพ่อแล้วก็จะเป็นเด็กดีอ่าปิดท้ายอีกหนึ่งคนค่ะ สาวน้อยค่ะ บอกรักคุณพ่ออ่ะบอกรักเป็นภาษาจีนเลยดีไหมคะเนี่ยอ่าอ่ะบอกรักคุณพ่อเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะอาหารไปค่ะจับจับไม่จับไม่อ่ะบอกรักคุณพ่อค่ะลูก อยากบอกอะไรคุณพ่อ
หนูรักคุณพ่อค่ะ คุณพ่อซื้อลูกอมให้หนูกินค่ะ
อ่าบอกรักเป็นภาษาจีนลูกอ่ะ
我爱爸爸。
อ่าเก่งมากค่ะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ความรู้สึกของเด็กๆของเรานะคะ ชั้นอนุบาลสองแล้วก็อนุบาลหนึ่งนะคะ ในการบอกความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อนะคะอ่าทางคุณครูแล้วก็เด็กๆนะคะ ขอส่งความสุขให้กับคุณพ่อในวันพ่อแห่งชาตินี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ